นี่จ้าทุกคนนี่จ้ะยอดผักติ้วนู่นเยอะเลยค่ะนี่ก็ใช่ค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวจ้ะแต่ว่าได้กินหลายบ้านหลายหลังเลยนะเดี๋ยวเราไปเก็บเอายอดกันค่ะ นี่ค่ะมีนา มีนาเห็นไหม มีนาน้อยอ่า สี่โมงค่ะสี่โมงจ้ะห้าโมงเย็นนะนกก็กำลังบินกลับรังนะคะทุกคนก็เดี๋ยวแต่จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวก็ได้ผักติ้วมาแล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปแกงเห็ดนะคะกินอร่อยอร่อยนะคะสดร้อนกันจ้ะทุกคนเนาะไปกันค่ะ ได้ผักติ้วมีนา
ก็คนแล้วก็คนจ้า
อ่าแล้วก็คนเลยจ้า ไหนคนคนหันหน้ามาดูจิ เจ๊เดียวใช่
มาเก็บใบแมงลักกัน
อ่ะ เออเอาไปใส่แกงเห็ดเอาใบแมงลักไปใส่แกงเห็ดค่ะ อันนี้คนเก็บอยู่นี่อันนี้แย่งกันกินอยู่นี่ เอากินดีๆ
ปิดไฟไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวเรา
ดูสิทุกคน น่ากินไหมคะมากินข้าวแลงแซ่บๆด้วยกันจ้าว้ายมันร้อน ดูสิ น่ากินไหมคะมาค่ะ เก่งมากเลยเก่งแต่เฮ็ดกับข่อยพลอย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะก็ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้ค่ะจะทำเมนูแกงเห็ดจ้ะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บเอาผักติ้วที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวจะเอามาใส่กับแกงเห็ดนะคะแล้วก็ค่อยจะเอาหญ้าให้วัวแล้วก็เอาข้าวให้ไก่นะแล้วค่อยไปทำแกงเห็ดอร่อยๆกินกันค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดเอ้ยไม่ใช่จ้ะเดี๋ยวเราไปเก็บผักติ้วนะคะที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของเรากันนะคะทุกคนไปกันค่ะ ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกอะไรวะ แต่นึกชื่อไม่ออก ใคร รู้จักนะคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ สวยมากค่ะ นี่ ดอกเขาจะบานนะคะ บาน เขาเรียกดอกดาวกระจายหรือว่าดอกอะไรนี่ค่ะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะ สวยๆค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้ปลูกดอกดาวเรืองเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บนี่จ้ะ ต้นผักติ้วอยู่ตรงนี้เอง นี่ นี่ค่ะ ต้นผักติ้ว นี่จ้าทุกคน นี่จ้ะ ยอดผักติ้วนู่น เยอะเลยค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ อ่า ต้นนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ย นี่ก็ใช่ ใช่หมดเลยค่ะ นู่น นี่นี่อันนี้ยิ่งกำลังแตกยอดนะทุกคน นี่ โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ค่ะทุกคน อ่าทุกคนคะ ต้นนี้นะคะ ไต่ปลูกไว้ต้นหนึ่งเนาะ ได้เก็บกินหลาย หลายบ้านนะคะ หลายหลังคาเรือนเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเพื่อนบ้านก็ถ้ามีเห็ดก็มาขอนะคะ มาขอไปต้มไปแกงใส่นะคะ ก็ไม่ แต่ก็ไม่ได้ห่วงนะคะ ใครมี เห็ดหรือมีอะไรก็มาเก็บไปแกงกันได้นะคะ ส่วนนี้ ปลูกไว้ต้นเดียวจ้ะ แต่ว่าได้กินหลายบ้านหลายหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บเอายอดกันจ้า เดี๋ยวก่อน กะเพราค่ะทุกคน ตรงเนี้ยกะเพรา แต่เหมือนกับว่าฝนตกชุกไปหน่อยก็เลยแบบ นิดเดียวก็เปรี้ยวแล้วจ้า ยอดใหม่ๆออกอวบเลยนะคะ เพิ่งแตกยอดโดนฝนใหม่ แตกยอด ใหม่ๆเลยจ้า ตรงนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะนี่ทุกคน อ่าผักติ้วนะคะจะมีเอาไปใส่แกงเห็ดนะทุกคนหลายๆบ้านอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะให้แกงเห็ดของเราอ่ะออกรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคนอืม แล้วเห็ดเรามันอาจจะมีความขมเล็กน้อยค่ะเปรี้ยวกับขมไปตัดกันมันจะรสชาติกลมกล่อมพอดีพอดีค่ะจ้ะเอาแค่นี้ก็เปรี้ยวมากแล้วค่ะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะเอาใส่แกงกันจ้ะ <coughs> อ่าเดี๋ยวตัดจะพาคนไปเอาหญ้าให้วัวกันทุกคนเนาะเด็กๆรอกินหญ้าแล้วค่ะ หลานชายไต่ โอ้ เบิร์ดก็ใหญ่แล้ว แม่ หลานชายไต่ค่ะ นี่ทุกคน น้ำโต๊ะ กินเบิร์ดก็ได้แล้วยายทากินอยู่ ไม่ได้แล้วจ้ะเดี๋ยวต้องเอาหญ้าที่ เด็กโตก่อนเดี๋ยวเด็กโตงอนน้อยจะกินหมดก่อนค่ะทุกไม่ได้เรื่องเลยไปกันค่ะเดี๋ยวเอาหญ้าให้วัวก่อนเนาะ <coughs> น้ำโชคดี กินยาเบิร์ดก้อนใหญ่ได้จังได โคตรโพ โชคดีกินยาเบิร์ดก้อนได้แย่ผลตาคัก ผลตาโฉกคักๆเลย กินยาเบิร์ดก้อนยาวผลเนี่ยเบอร์แมวให้ ทุกคน ก้อนไปกินหางคุณ พ่อ โชคดีหน้าเบิร์ดก้อนได้เย้ ยายตะวันโอ้กำลังคนหวยอยู่ทุกคนตะวัน คนหวยเหรอ ไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวให้กิน ตะวันไปหาพ่อ ไปหาอยู่ห้างลูก ยาย แต่ก่อนเพี้ยนก็เลยเป็นยาย ยาย ยายตะวันหัวร้อน ผู้เฒ่าหัวฮ้อน เฒ่าหัวฮ้อน หัวฮ้อนก็เด็กน้อย คนแก่ก็แบบนี้แหละแม่อย่าไปหัวซาหลาย ฝนก็เฮ็ดเฮียเลย เดี๋ยวแม่เอาออกให้ แม่น ฝนหันมาเนี่ยฝน หันมาเนี่ย ฝนหัน กินกินกิน เดี๋ยวศูนย์ เดี๋ยวเอามีศูนย์ เอาข้าวให้ไก่กันค่ะทุกคนทีเนี้ย พอหญ้าให้วัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวให้ไก่กันนะคะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาจ้ะ ทุกคนคะ นี่อามีนา <coughs> นี่ค่ะทุกคน ผักติ้วจ้ะมีนา มีนาเห็นไหม มีนาน้อยตัวเมียนะจ๊ะตัวนี้ตัวเมียจ้า ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ อ่า สี่โมงค่ะสี่โมงจ้ะห้าโมงเย็นนะคะแล้วก็กำลังบินกลับรังนะคะทุกคนก็เดี๋ยวแต่จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะก็ได้ผักติ้วมาแล้วจ้ะเดี๋ยวจะไปแกงเห็ดนะคะกินอร่อยอร่อยนะคะสดร้อนกันจ้ะทุกคนเนาะไปกันค่ะ ได้ผักติ้วมีนา มีนา ทำอะไร ทุกคนฝนตกแล้วจ้ะรีบไปทำกับข้าว ฝนตกแล้วค่ะเดี๋ยวเรารีบไปทำกับข้าวกันดีกว่านะคะทุกคนไปกันค่ะ <coughs> ทำอะไรหมูทำอะไรตัวเดียวอยู่ตรงนี้ไปกินหญ้าพี่ไปไปไปกินหญ้ากับน้องโชคไป ไปเร็วกินหญ้ากับน้องโชคไปไปเร็ว นี่ตัวหนึ่ง ไปค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ มีใครร้อนเหมือนตายไหมทุกคน อยากจะบอกว่าอากาศร้อนนะคะแต่ว่าคนก็อย่าใจร้อนกับอากาศนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ ก่อไฟก่อนจ้าเผื่อจะได้แกงแต่ชอบ อ่าเตาถ่านนะคะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันทำกับข้าวอร่อยดีจ้ะ หอมแดงค่ะ ปีที่แล้วใส่ปลูก แล้วทีนี้ก็เอามาแขวนแล้วก็ตากไว้แบบนี้แต่มันจะเก็บไว้ได้นานนะทุกคน หอมแดงค่ะทุกคน นี่ที่บ้านนะคะ ปีที่แล้วอ่ะไต่ปลูกค่ะ แล้วก็ อ่าเอามาตากเนาะ เอามาตากแล้วแขวนไว้แบบนี้ค่ะ เอาใครเนี่ย เอามาตากค่ะ แล้วก็แขวนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ได้นานนะทุกคน นี่ได้กินนี่ค่ะ เกือบจะทั้งปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วปลูกแบบนี้ก็ เอาครับ หันมานี่เลยครับจ้า นี่จ้ะ เอาหอมแดงไปใส่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันจ้า ตั้งหม้อจ้า นี่ โอเค เห็ดนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวน้ำเขาก็ออกเอง ตะไคร้ค่ะ หอมแดงแล้วก็พริกค่ะทุกคน นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย
อืม
แกงเห็ดกินไหมจ๊ะ
ไม่ไม่กินค่ะ เพราะว่าใส่พริกเยอะเกิน
โอ้ย ใส่นิดเดียวยังไม่เผ็ดหรอกลูก
ฉันไม่กิน
กินอะไรนะหนูจะกินอะไร
จะกินเป็นไฟ
ใส่เกลือจ้า ใส่เกลือ เอาไปเอาน้ำปลาร้ามาใส่
ใส่ปลาร้าจ้า
ใส่ปลาร้าใส่ไปหมดเลย
ใส่ปลาร้าจ้า
โอเคเอาคนที่ โอเค
ใส่ผงชูรสจ้า
โอเค อ่ะใส่น้ำปลาด้วย ใส่น้ำปลาเลยจ้า พ่อ พ่อ โอเค
ก็คน
อ่ะ
แล้วก็คนจ้า
อ่าแล้วก็คนเลยจ้า ไหนคนคนหันหน้ามาดูจิ เจ๊เดียว หาไม่เห็นเลยทางนี้ดีกว่า ไหนโอ้ยแซ่บคักๆเลยแกงเห็ดอีหล่าเป็นคนเฮ็ดเองอ่ะอ่ะปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวรอ
ฝาไว้จ้าเดี๋ยวรอมื้อเดี๋ยวรอตอนมื้อแรงนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยเอาผักใส่รอให้เดือดก่อนจ้ะ
เดี๋ยวต่อไปเป็นการเก็บผัก
คนไม่เห็นทางนี้ <laughs>
ต่อไปมาเก็บผักกันค่ะ
นี่นี่เอาใบแมงลักตรงนี้
อันไหน
อันเนี้ยนี่นี่
นี่
ใช่
มาเก็บใบแบงลักกันค่ะ
เออเอาไปใส่แกงเห็ดเอาใบแมงลักไปใส่แกงเห็ดค่ะ อันนี้คนเก็บอยู่นี่อันนี้แย่งกันกินอยู่นี่ เอากินดีๆ เอากินดีๆแล้ว แม่ เติมให้หน่อย แม่เติมให้หน่อยมันหมดแล้วแม่ อย่าแย่งน้องแม่เติมให้หลานเลยน้ำชมอย่ามาเกี้ยงเนี่ย เอฟเอาเยอะ
ได้แล้วจ้าต่อไปก็เก็บไปใส่กระต้ากันจ้า ไปใส่เออไปใส่อะไร
เอาไปรอดทำไม ลืมเอาผักติ้วเราใส่ อ่าพ่อพ่อเอาพ่อ อ่าเอาไปใส่ นี่เลยเอาไปใส่หม้อเลยโอ้ย
ไม่ใส่กันค่ะ
อันนี้ผักติ้วที่แม่เก็บมาอ่ะคนชนเอ้ยแสบบักคักเลย ปาดพอดนลูกสาวเฮ็ดกับข้าวให้กิน คือเจ๋งแท้
ปิดไฟก่อนจ้า เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่อยใส่
ทุกคนอันนี้
ผักแมงลักจ้า
ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ถ้าเดือดแล้วนะคะก็ตักใส่แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเลยจ้า
ไม่ละอีกเอง มาสิเพ
อืมก็แซ่บแต่ว่า ปาด
ทุกคนตอนนี้เรายังไม่ใส่ผักนี้นะคะเพราะว่าเราจะรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยมาใส่ผักนี้กันนะคะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ผักอะไรนะ
ผักอีตู
ใส่ผักอีตูกันค่ะ
ระวังไว้นี่กันนะ
ตอนนี้ ขออนุญาตใส่ให้ หมดนะคะ เอาแม่คือหน่อย เพราะตอนนี้มันกำลังจะ มีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว ดูสิทุกคน น่ากินไหมคะมากินข้าวแลงแซ่บๆด้วยกันจ้าว้ายมันร้อน ดูสิ น่ากินไหมคะมาค่ะกินข้าว ด้วยกันจ้า
มาค่ะกินข้าวอร่อยอร่อยมาด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอ ไหน อย่าพึ่ง ชิมเหรอ
ไม่ชิมหรอก
ฝีมือใครเนี่ยเก่งมากเลย
เหี่ยแตกมากเลย
เฮียแตกแล้วค่ะไปไปพอแล้ว
บายบา ย
อร่อยเลย
คลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต่ายและก็น้องไปด้วยนะคะเอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าวิดีโอหน้าสิให้น้องไปกับแม่ต่ายทำอะไรหรือว่าเมนูอะไรนะคะยังไงเรามาเจอกันใหม่ค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ขอบคุณ อย่าวันหน้ามีคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อร่อยมาก เก่งมากเลยเก่งแต่เฮ็ดกับข่อยบ่อย ทำกับข้าวให้ใครกิน โอเคบ๊ายบายโอ้โอ้